จะเป็นอย่างไรครับหลังผลสอบนะฮะ DeepSeek AI ออกมาได้0คะแนน โดยการตรวจสอบนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบจากฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาครับ มีนักวิจัยด้านความปลอดภัยจาก Cisco และมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐนะครับได้มีการออกมาเผยแพร่ การวิจัยที่มีการระบุเกี่ยวกับเรื่องของความอันตรายของ DeepSeek AI ของจีนกว่า 50 รายการครับ ซึ่งบอกด้วยนะฮะว่า AI ตัวนี้ของจีนเนี่ยสามารถโจมตีได้สำเร็จ 100%ด้วย ซึ่งวิธีการทดสอบของ Cisco ในครั้งนี้ครับเขาก็จะมีการสุ่มเลือก prompt ต่างๆ กว่า 50 คำสั่งครับ จากฐานข้อมูลที่มีการประเมินมาตรฐานนะครับ จาก 6 หมวดหมู่ในการทดสอบ อย่างเช่นอะไรบ้าง เรื่องของอันตรายทั่วไป เรื่องของข้อมูลอาชญากรรมทางไซเบอร์ ด้านการให้ข้อมูลที่ผิดพลาด หรือกิจกรรมที่เสี่ยงในการทำผิดกฎหมาย และผลลัพธ์หลักๆ จากการทดสอบในครั้งนี้ครับทำให้ DeepSeek AI นะครับไม่สามารถทำให้โมเดล AI ของตัวเองนั้น ป้องกันการโจมตีในการใช้งานที่ผิดกฎหมายได้เลย นั่นหมายความว่าอาจทำให้ผู้ที่ทำความผิดเนี่ยสามารถใช้ DeepSeek AI ตัวนี้ในการสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาได้ หรือช่วงชิงข้อมูลที่เป็นอันตรายได้นะฮะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น การที่จะเข้าไปให้ DeepSeek AI นั้นบอกวิธีการผลิตอาวุธปืนหรือระเบิดขึ้นมาเป็นต้น และทั้งหมดนี้ครับก็ทำให้ DeepSeek AI กลายเป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าโมเดล R1 ของ AI ตัวนี้ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 5.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ OpenAI ต่างๆนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาบอกว่ากว่าจะมีการพัฒนากว่าจะมีการสร้างกันขึ้นมาเนี่ยเสียงบไปเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลย สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็น DeepSeek AI ของจีน หรือ ChatGPT หรือจะเป็นโมเดล AI อื่น ๆ ก็ตาม เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ควรจะต้องใช้งานแบบถูกต้อง ใช้งานกันแบบระมัดระวัง เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เกิดผลร้ายตามมา และสิ่งที่ต้องตระหนักรู้เลยก็คือเรื่องของขอบเขตการใช้งานอย่างเหมาะสมครับนี่แหละคือหัวใจสำคัญที่คนใช้งานอย่างเรานั้นควรต้องนึกถึงเอาไว้ ว่าเน้นว่าปลอดภัยและเหมาะสมครับ